ครับสวัสดีครับนะครับพบกับผมนะครับหมู่เจมส์นะครับเดี๋ยววันนี้นะครับผมจะพาไปดูมาตรการความปลอดภัยนะครับของน้องๆนะครับในการฝึกทหารใหม่ครับว่ามีอะไรกันบ้างเราไปดูเลยครับแล้ว พี่สวัสดีครับ
ครับ
พี่ชื่ออะไรครับ
ผมสิบเอกสุปกรณ์เล็กเกาะชื่อเล่นของเจ้าหน้าที่เสนารักษ์หน่วยฝึกทหารใหม่ ร.13 ครับ
พี่ครับ ป้ายนี้ตารางอะไรครับพี่เต็มไปหมดเลยครับพี่ช่วยแนะนำอธิบายหมดเลย
นี่ครับคือตารางสำหรับการวัดอุณหภูมิความชื้นสัมผัสนะครับโดยที่จะมีประหลอดความชื้นสัมผัสนะครับในการที่ใช้ดูแล้วก็ในการคำนวณครับเพื่อออกมาเป็นสีธง
ครับพี่อันนี้ธงอะไรครับเนี่ยเหมือนธงกีฬาสีเลยครับ
มันเป็นธงสำหรับการใช้แบ่งจำแนกนะครับในการฝึกนะครับโดยเริ่มจากธงสีขาวก่อนธงสีขาวเนี่ยจะเอาไว้ฝึกสำหรับการฝึกที่ต่อเนื่องนะครับ แล้วก็ต่อมาธงสีเขียวนะครับธงสีเขียวจะเป็นการฝึกอยู่ระหว่าง50เป็นการฝึก50นาทีนะครับแล้วก็พัก10นาทีดื่มน้ำทั้งหมด500ซีซีครับธงต่อไปนะครับสีเหลืองตัวนี้จะเป็นการฝึกทั้งหมด45นาทีนะครับพัก15นาทีดื่มน้ำทั้งหมด1,000ซีซีครับ
ครับ
ต่อมานะครับธงสีแดงนะครับธงสีแดงตัวนี้จะเป็นการฝึกทั้งหมด30นาที
ครับ
นะครับพัก30นาทีแล้วก็จะมีการดื่มน้ำทั้งหมด1,000ซีซีครับ
ครับพี่
สีสุดท้ายนะครับจะเป็นสีดำนะสีดำตัวนี้จะฝึกทั้งหมด20นาทีนะครับพัก40นาทีดื่มน้ำอย่างน้อย1,000ซีซีครับ
อ๋อแล้วนี่แหละครับพี่คืออะไรครับเนี่ย
โอ้ตัวนี้นะครับจะเป็น cooling gel นะครับ cooling gel ตัวนี้นะครับจะถูกแช่ไว้ในน้ำเย็นตลอดเวลานะครับเพื่อรักษาความเย็นเอาไว้ตลอดนะครับเวลาเกิดเหตุการณ์ผู้ป่วยโรคลมร้อนเนี่ยเราจะสามารถเอาตัวนี้ไปประคบกับตัวผู้ป่วยได้เพื่อลดอุณหภูมิร่างกายได้ครับ
ทางนี้นะครับ
ถังนี้นะครับจะเป็นถังสำหรับนะครับแช่ตัวผู้ป่วยเหมือนกันนะครับตัวนี้ก็จะมีน้ำเย็นนะครับเป็นน้ำเย็นแช่กับน้ำเย็นไว้ตลอดนะครับเวลาผู้ป่วยมาก็จะนำลงถังนี้นะครับเพื่อที่จะลดอุณหภูมิร่างกายผู้ป่วยโดยเร็วครับ
ครับพี่ดีมากเลยครับผมว่าความปลอดภัยมากเลยครับฝึกได้สบายใจหายห่วงนะครับพี่ไม่ต้องกลัวโรคลมร้อนนะครับพี่
ครับ
พี่ขอบคุณสำหรับข้อมูลครับขอบคุณครับพี่
ครับขอบคุณครับ
ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามเพจทาง Facebook และช่องทางอื่นของหน่วยนะครับแล้วก็ตามลิงก์ด้านล่างเลยนะครับขอบคุณครับ